สันเนาะวันนี้มากับน้องอองฟองนะคะ มาดูโทรศัพท์ แต่วันนี้เป็นงานเนาะมีคนมาขายผ้าครามอยู่ใน ห้างโรบินสันคึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็น วัน 12 สิงหาเนาะเห็นไหมมีผ้าคราม ผ้าครามมาขายผ้าไทย ก็ดูไง เออ ของ อันนี้พื้นบ้านนะคะ อันนี้พื้นบ้าน เป็นขนมน่าอร่อยมากนะคะ โอ้อร่อยมากเลยนะคะคึกคักคึกคักแล้วเวลาดามาเนี่ยคะซื้อรองเท้านะคะได้ดอกมะลิสดๆนะคะ เป็นต้นเลยนะคะ นี่แล้วจะออกไปทางนี้เนาะ จะมีขายของ ของเกษตรกรด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเดินออกมา โอ้มีรถ ใหม่ๆเลยไม่มีเงินซื้อ เดี๋ยวไปหาเงินก่อนเดี๋ยวมาซื้อรถ นี่นะคะ เราเดินออกมาทางนี้แล้ว ออกมามีร้านค้ามีขนมหลายอย่างทุกอย่างแต่เราไม่ได้เข้าไปหรอก เพราะว่าเรามาอันนั้นนะคะ เรามาตรงนี้จะเป็นของ กลุ่มเกษตรกรนะคะ เข้ามาขายเนี่ยนะคะกลุ่มเกษตรมีอินทผลัม นะคะมีต้นไม้โอ้ เล็บขูดนะคะ ต้นไม้นี่ต้องเอาไปปลูกเนาะ นะคะมียายๆมาขายน้ำมีกระป๋องมีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้อยู่ภายในห้างโรบินสันนะคะ โรบินสันนะคะ ตะกร้าหิ้วโอ้น่ารักมากนะคะ ส้ม ผลไม้ส้มก็มี อันนี้ก็มี นี่มีแจ่วบองนะคะ โอ้แจ่วบองปลาร้า แจ่วบองนะคะแต่ตอนนี้น้องอองฟองเดินออกไปแล้วนะคะ อันนี้ออกมาบน ที่จอดรถแล้วนะคะ กินขนมแล้วก็เดินตุยๆไปเลย กินอย่างเดียวนะคะ เพราะตอนนี้มันเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ฟ้ายังสว่างอยู่ นะคะรถเยอะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ค่ะ รถเยอะคนเยอะค่ะวันอาทิตย์เนี่ยเราออกมาหารถละเตรียมตัวกลับบ้านเนาะนะคะ นี่ เป็น นี่ เราก็ได้เห็นไหมคะดอกไม้สดๆเลยนะคะ ต้นมะลินะคะ ต้นมะลินะคะ ซื้อรองเท้า 2,000 กว่าบาท เขาก็เลยให้เอาใบเสร็จไปแลกเอาต้นมะลิวันแม่ได้สดๆเลยนะคะ โอเค ถึงรถแล้วนะคะ อยู่มุมไหนเนาะรถเรา น้องฟองก็เดินอย่างเดียว โอ้นู่นรถอยู่นู่น อากาศพอดีพอดีนะคะ พอดีพอดีมากเลยเนี่ยค่ะมาถึงรถแล้ว เดินจนปวดขา มาถึงรถแล้วนี่ค่ะซื้อรองเท้าได้เอาบัตรไปแลกดอกไม้มะลิวันแม่สดๆเลยนะคะจะไปผูกค่ะขึ้นรถกันนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะโรบินสันนะคะตอนนี้มาผ่านตลาดนัดนะคะตลาดนัดชาวบ้านนะคะแถวบขสใหม่นะคะตรงนี้นะคะฝั่งนี้เป็นตึกนะคะอันนี้เรียกว่าแถวบขสใหม่นะคะ ตอนกลางวันเหมือนบ้านร้างเลยนะคะตอนกลางคืนเริ่มคึกคักแล้วนะคะเนี่ยแถวบขสใหม่นะคะ
มันสวยขนาด
อันนี้แถวบขสใหม่เห็นไหมคะมีร้านอาหารอันนี้ฝั่งนี้เป็นบขสนี่นะคะฝั่งขวาบขสเวลาวรดาจะไปกาฬสินธุ์ก็คือขึ้นรถตู้แถวนี้แหละค่ะดูฝั่งนี้นะคะสองฝากฝั่งมีร้านอาหารเป็นเทคเป็นคาราโอเกะเป็นวัยรุ่นโอ้สารพัดเลยนะคะกลางคืนมาเนี่ยโอ้ยมีแต่มนุษย์วัยรุ่นนะคะ ไม่มีมนุษย์อายุเยอะนะคะมีแต่วัยรุ่นเลยเนี่ยเขามาสนุกสนานกันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมตอนนี้กำลังเตรียมตัวตั้งร้านเลยนะคะช่วงนี้ เป็นช่วงที่วัยรุ่นเขาออกมาท่องเที่ยวกันนะคะที่ เรียกว่าบขสใหม่นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมีแต่ร้านอาหารเพียบเลยนะคะฝั่งนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะบขสใหม่นี่มีแต่ ร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ เราก็แก่ๆแล้วไม่ได้มาหรอกค่ะได้ยินเสียงดนตรีหนักๆก็ปวดหัวแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จุดประสงค์วันนี้ก็คือไปเสียค่าโทรศัพท์แล้วก็ ไปดูโทรศัพท์ด้วย ไปดูว่าวันแม่มีอะไรลดโปรพิเศษไหม ก็ไม่มีโปรเนาะแล้วก็ถามอีกว่า เดือนหน้าเป็นเดือนวันเกิดมีโปรลดไหมว่าจะไปถามดู iPhone 15 เนาะ ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อหรอกค่ะไปถามดู เผื่อมีอันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะนี่ เผื่อมีโปรเราก็จะได้ลดไปหลายหลายพันอยู่นะคะแต่ไม่มีโปรค่ะเพราะว่า iPhone ไม่ค่อยมีโปร ก็เลยไม่ยังไม่ซื้อนะคะรอ เรามีเงินเนาะรถคันนี้ก็มาก็ ไปโอ้น่าเกลียดมากเลยโอเคอันนี้ทะลุออกมาแล้วนะคะ ถนนเส้นกกส้มหงอันนี้เห็นไหมคะฝั่งนี้มีแต่เป็นย่านของร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะคะนี่นะคะ นี่มีเกี่ยวฮ้อนเกี่ยวฮ้อนเกี่ยวปลาอะไรเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยนี่ เรียกว่า เส้นถนนกกส้มโฮงนะคะ ก็จะลัดออกไปทางบ้านวรดานะคะมันเป็นถนนไป ถนนเส้นมาบขสใหม่นะคะตรงนี้นะคะเนี่ย เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่ง นะคะตอนนี้ยังไม่ดึกเลยนะคะแต่ว่า มันเป็นเส้นทางนอกเมืองเนาะนี่ค่ะบขสใหม่แต่ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะที่ผ่านมา แถวนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะนี่มาเรื่อยๆนะคะยังมีร้านคาราโอเกะก็มี นี่ค่ะเห็นไหมนี่ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นร้านจิ้มจุ่มใช่ไหมน้องฟอง โอ้ร้านอาหารอีสานจิ้มจุ่มนะคะเพียบเลยนะคะเนี่ย
คุยอร่อย
โอ้
ร้านนี้อร่อย
เป็นร้านไอ้ที่แบบว่า
ฟรี
เป็นเนื้อย่างใช่ไหม เขาเรียกว่าเป็นเนื้อย่างเนาะฟองเนาะ เออเป็นเนื้อย่าง คนมากินเยอะค่ะ อากาศมันก็พอดี ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ถ้าฝนตกก็เงียบค่ะ สกลนครนี่ร้านขายอาหารเยอะมากนะคะ จังหวัดเล็กๆ แต่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ มาเที่ยวชมมานมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นอยู่ที่จังหวัดสกลนครหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะโรงแรมด้านนอกก็มีหลายอยู่นะคะ โรงแรมเล็กๆก็ พออยู่ค่ะ สมกับจังหวัดสมกับเงินราคาเนาะเราออกมาเส้นนอกค่ะพ่อแม่พี่น้องออกมาเส้นนอก ก็จะวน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 นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นหอพักนะคะ เป็นหอพัก ค่ะ กินรีรีสอร์ทนี่เยอะมากเลยนะคะ ที่สกลนครมีหลายสาขา เป็นกินรีรีสอร์ทในราคาที่จับแตะต้องได้นะคะ ชาวบ้านก็ใช้บริการเยอะค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มีหลายสาขาทั่วทั่วกันเลยแถวบ้านวรดายังมีเลยนะคะ แถวบ้านวรดาชื่อว่ากินรีรีสอร์ทหนองปนปลาซอย4แต่บ้านวรดาอยู่ซอย3เห็นไหมคะ แถวนี้นะเป็นร้านค้าหมดเลยทั้งร้านอาหารทั้งร้านขายเครื่องจักสานนะคะ ทั้งอู่รถนะคะ แถวนี้ เป็นเส้นนอกอยู่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าร้านค้าเยอะเห็นไหมคะ ฝั่งรอบทางเราก็ มา เยอะแยะเลยนะคะสร้างขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ยังร้านอาหารอีกนะคะ ฝั่งขวานี่ค่ะเนี่ยร้านนี้อยู่นานแล้ววรดาเคยมากินก็ถือว่าโอเค สมราคาค่ะ ไม่แพงมากก็สมราคาเป็นร้านเนื้อย่าง เนื้อย่างนี่เห็นไหมคะกำลังขยายเป็น4เลนเนาะปกตินี่ค่ะเป็น2เลนตอนนี้จะขยาย4เลนเป็นวางท่อน้ำประปาด้วยนี่ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็โอเคดีขึ้นค่ะ ทุกอย่างก็โอเค โอเคผ่านในเนาะอ๋อผ่านบ้านของยายน้องอองฟองนะคะ ตรงตึกแถวนี้นะคะ เป็นบ้านยายของน้องอองฟองเนาะ นี่ค่ะยายเขาอยู่แถวนี้แหละค่ะตึกแถวนี้แหละ แต่ไม่ได้ลงไปเยี่ยมเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้ว อยู่ตึกแถวนี้แหละค่ะบ้านยายของน้องอองฟองเนาะ โอเค วรดาเป็นย่าค่ะ เป็นย่า มาแล้วเราก็มาถึงไฟแดง ไฟแดงจะเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มีอะไรนี่โลตัสใช่ไหมอองฟอง โลตัสเล็กเห็นไหมคะ โลตัสเอฟเพใช่ไหม โลตัสเอฟเพเนาะ เอฟเพ เขาก็ขายได้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ก็ขายดีนะคะ ขายได้เป็นแฟรนไชส์นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตถูกดี โอเคพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ขอบคุณทุกท่านที่มาอุปการะคุณวรดานะคะ มาดูมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ที่สนับสนุนเอื้อเฟื้อวรดาตลอดมานะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย